จะเวอร์นะ คิดว่าเวอร์นะอือหือ มาค่ะส้มตำ
ส้มตำยายฟ้า
อือหือ ส้มตำต่างแดนนะคะแต่รสชาติไทยแลนด์ค่ะ ไม่ได้ต่างแดนนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจะมีเพื่อนมากินส้มตำที่บ้านนะคะเขาโทรมาเนาะเขาบอกว่าอยากจะมากินส้มตำที่บ้านฟ้านะคะ เขาจะซื้อของมานะฟ้าก็เลย มา ก็เลยทำต้มขนมจีนนะคะแล้วก็ ต้ม นี่ก็ต้มขนมจีนไว้นะคะแล้วก็จะซุปหน่อไม้นะคะแล้วก็จะนึ่งข้าวเหนียวนะคะทุกคน วันนี้ฟ้าก็จะมานึ่งข้าวเหนียวด้วยหม้อซึ้งนึ่งอเนกประสงค์นะคะทุกคนซึ้งแบบนี้นะคะทุกคนค่ะนี่นะคะ ซึ้งเล็กๆแบบนี้นะฟ้าก็ใส่ข้าวลงไปแล้วเนาะข้าวเหนียวแช่ไว้โอ้น้ำหยดน้ำย้อย นะคะเราก็จะนึ่งแบบไม่ยุ่งยากนะคะก็ เราไม่ต้องใช้อะไรมากมายนะซึ้งเหมือนเมื่อก่อนเนาะเราก็ใส่หม้ออย่างนี้ลงไปเลยนะคะทุกคนค่ะนะคะ แล้วก็เอาฝาปิดเลยนะคะฝานี่เขาก็จะมีฝามาให้พร้อมนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะตอนข้าวสุกแล้วนี่ค่ะปิดเลยปิดพอปิดปุ๊บเขาก็จะพอดีขอบเลยนะคะทุกคนนี่พอดีขอบเลยนะคะนี่ก็คือการนึ่งข้าวเหนียวแบบง่ายๆนะคะในต่างแดนเนาะนี่นะ นี่ค่ะ มาจับขนมจีนนะจ๊ะทุกคน น้ำเย็น ล้างให้สะอาดเลยนะคะเพื่อนๆ ฟ้าจะปล่อยน้ำไหลผ่านแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะง่ายดีนะคะทุกคน ก็จะมาจับใส่กระจาดน้อยนี่เลยนะจ๊ะ จับไปตามที่เป็นนะคะทุกคน ขนมจีนก็จับเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆอุ๊ย ขนมจีนเส้นขาวขาวค่ะทุกคนน่ากินมากเลย เป็นขนมจีนห่อนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ FC เราจะมาดูกันนะคะว่าหม้อนึ่งข้าวเหนียว ของเรานะคะ หอมหอมนะคะทุกคนนี่ค่ะนี่ค่ะ นึ่งข้าวเหนียวหม้อนึ่งข้าวเหนียวอเนกประสงค์นะจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ยแป๊บเดียวสุกแล้วนะคะประมาณ10 กว่านาทีนะคะเพื่อนๆ นี่ เราก็ได้แล้วนะคะข้าวเหนียว หม้อแบบนี้ใช้ดีมากเลยนะทุกคนเนี่ย สุกแล้วนะคะเนี่ย สุกแล้วค่ะ ฟ้าจะปิดฝา นึ่งต่อ ถ้าเกิดมีรอยฟันขึ้นตรงนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ใช้ผ้าอย่างนะ ผ้า คลุมไว้ อย่าให้ฟันพุ่งขึ้นมาเนาะทุกคน นี่แบบนี้ นะคะ ฟันเขาไอน้ำเขาจะได้เข้าไปในกระติบข้าวเหนียวได้เยอะ ก็จะได้สุกเร็วๆนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ โอ้ยทุกคนน้ำส้มตำฟ้าเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะรอมะละกอนะคะมะละกอยังไม่มานะคะทุกคน เนี่ยเป็นตาแซ่บไหมอ่ะ โอ้ยซุปหน่อไม้จ้ะทุกคนแซ่บๆนานมากแล้วนะคะที่ฟ้าไม่ได้กินซุปหน่อไม้เนาะ ว้ายหกหกหก กบกระโดดค่ะกบกระโดด นี่ค่ะทุกคน ใส่ไป ใส่ใบสะระแหน่เยอะๆนะคะ ฟ้ากำลังรอเพื่อนอยู่นะคะเขาไม่เอามะกอมาคืนเขาไม่เอามาไปเกเขาไปตลาดนะคะไปซื้อมะกอ เดี๋ยวขอเวลาเช็ดก่อน น้ำหก นี่ค่ะเพื่อนๆน้ำลายแตกแล้วจ้า กระติบข้าวเหนียวอเนกประสงค์มาแล้วค่ะทุกคนนี่ สุกแล้ว ใช้ง่ายสะดวกสบายนะคะเพื่อนๆใช้หม้อปกติของเราก็ได้นะคะไม่ต้องมีหวดมีซึ้งเหมือน เมื่อก่อนแล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่ แซ่บเบอร์ไหม
จะเวอร์นะ คิดว่าเวอร์นะอือหือ มาค่ะส้มตำ
ส้มตำยายฟ้า
ส้มตำต่างแดนนะคะแต่รสชาติไทยแลนด์ค่ะ ไม่ได้ต่างแดนนะคะ มีน้ำยาขนมจีนด้วยนะคะ
แต่ไม่ได้อุ่นนะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแซ่บมามามาพี่น้อง
แซ่บเวอร์มาเดินมา
นำเสนอค่ะ
นำเสนอ
ซี่โครงอบ ส้มตำ ซุปหน่อไม้ ขนมจีน
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็มีนะคะ
ข้าวเหนียวอุ้ยสามสาววันนี้
ขาดไม่ได้ค่ะสตอค่ะสตอ
ต่อ
สตอค่ะสตอ มาค่ะมาทานข้าวด้วยกัน
โอเค
คืนนี้ผัวทำงานผัวคงไม่ว่าหรอกก็จะกิน เป็นไงขอกินส้มตำให้ฟังก่อน
อะไรอีกได้ผักหรือยัง
เธอไม่ได้ใส่น้ำปูเหรอ
ใส่
สีน่ากินนะ